โอ้ยเล่นยังไงก็แก้ไม่ได้ครับสวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับวันนี้ครับผมไปเจอคลิปวิดีโอจาก Tiktok วิดีโอหนึ่งมาครับเป็นเกี่ยวกับการเล่นรูบิกอย่างนี้ครับบอกเลยครับว่ามีคนดูถึง19 ล้านวิวเลยครับ มันต้องเป็นเทคนิคสุดเจ๋งเกี่ยวกับรูบิกแน่นอนครับวันนี้ผมจะมาลองพิสูจน์ดูครับว่ามันทำได้จริงแบบนั้นหรือเปล่า
555 Infinity.
เหมือนเดิมครับอันดับแรกก่อนอื่นเราไปดูกันก่อนนะครับว่าเขาทำอะไรยังไงเป็นยังไงบ้างครับนี่นะครับเขาก็เอารูบิกมา1ลูกครับแล้วก็บอกทำตามเนี่ยหมุนทางขวาขึ้นครับแล้วก็หมุนข้างบนไปทางซ้ายครับแล้วก็หมุนตัวขวาลงครับแล้วก็หมุนด้านบนไปทางขวาครับอย่างนี้ครับทำวนไปเรื่อยๆครับขึ้นซ้ายลงขวาขึ้นซ้ายลงขวาขึ้นซ้ายลงขวาแล้วเดี๋ยวดูครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นครับอย่าบอกนะว่ามันจะกลับมาเป็นครบทุกสีตรงเหมือนเดิมเดี๋ยวนี้เหรอวับ ฟึบวู้ โอ้ มันเป็นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อเป็นสิ่งที่เหลือเชื่อมากๆไม่เคยคิดเลยว่าวิธีนี้จะทำได้ครับ เล่นใหญ่ไหม คือณเว็บแรกที่ผมดูนะครับผมรู้สึกว่ามันแปลกตรงไหนครับมันแปลกตรงไหนครับณตอนเริ่มก็คือเริ่มแบบเรียงสีถูกอยู่แล้วแล้วก็ทำแบบนั้นซ้ำๆๆไปก็ถูกครับพอซ้ำๆถึงจุดหนึ่งมันก็ต้องกลับมาเป็นเหมือนเดิมใช่ไหมถ้าเราทำต่อไปใหม่ดิมันก็จะเปลี่ยนอีกใช่ไหมก็ปุ๊บปุ๊บจากนั้นก็กลับมาเหมือนเดิมมันก็จะวนๆอยู่อย่างนี้ถูกต้องไหมอ่ะเอ้า แล้วทำไมครับทำไมถึงมีการดูถึง19ล้านวิวครับมันเกิดอะไรขึ้นครับหรือว่าจริงๆแล้วมันทำไม่ได้เขาอาจจะมีทริคอะไรหลอกอยู่หรือเปล่านะครับไม่แน่นะครับตรงนี้แหละผมสงสัยมากผมเลยอยากทำวิดีโอลองพิสูจน์ดูครับเพราะไม่แน่นะครับไอ้ที่เราเห็นด้านที่มันสีเหมือนกันนะอาจจะเป็นแค่2หรือ3ด้านหน้าที่โชว์ให้กล้องเห็นนะครับด้านหลังอาจจะมีสีเปลี่ยนมันก็เปลี่ยนไม่ได้ดิถ้าเปลี่ยนก็ต้องเห็นใช่ไหมโอ้ไม่รู้ผมไม่เล่นรูบิกไม่เป็นนะครับนี่ไงจะมาลองพิสูจน์นะตอนนี้นี่ไงครับอ่ะแต่ขั้นแรกครับตรงนี้คือรูบิกเราต้องเรียงสีให้กลับเป็นเหมือนเดิมก่อนนะครับซึ่งก็น่าจะดูนะครับว่าผมก็พอเล่นมายากลเป็นบ้างนะครับไหนๆก็ไหนๆและแถมมายากลสักหน่อยละกันอ่ะนี่นะครับตอนนี้สีมันผิดเพี้ยนอยู่นะครับอ่ะดูนะครับนี่ ดูครับ ไป โอ้เป็นไง เปลี่ยนสีแถมมีตัวอักษรตัวหนังสือด้วย ห้ามลอกเลียนแบบนะครับเดี๋ยวจะโดนกระทืบไม่รู้ตัวนะ โอ้ยก็คือผมเล่นรูบิกไม่เป็นอันนี้คือในคลิปก่อนหน้านี้อุ้ย ก็คือทำเสร็จแล้วผมแก้กลับเป็นสีเหลืองเหมือนเดิมไม่ได้เลยซื้อใหม่มันเลย <laughs> แต่นี้ซื้อของถูกหน่อย20 บาทนะครับอ่ะโอเคก็ใช้ได้เหมือนกันแหละไม่มีปัญหามาเราลองดูนะครับว่าใช้วิธีตามจาก Tiktok นั้นมันจะเป็นยังไงมันจะสามารถเปลี่ยนไปแล้ววนกลับเหมือนเดิมได้หรือเปล่าผมพูดผมยังตลกตัวเองเลยกับวิธีนี้อ่ะไปลองดูกันครับอ่ะมาครับตรงนี้เพื่อให้ไม่ผิดนะครับนี่ให้ดูก่อนนะครับเราจะหมุนแค่ทางขวากับด้านบน2อันเท่านั้นนะครับก็คือ ก็คือตามรูปนี้เลยนะครับหมุนขวาขึ้นหมุนข้างบนไปซ้ายหมุนขวาลงหมุนข้างบนไปขวาแค่นี้นะครับอ่ะวางไว้อย่างนี้เลยจะได้ไม่พลาดนะครับเหมือนในคลิปเขาเป๊ะๆทำก็ต้องให้เหมือนครับมาดูนะครับหมุนขึ้นปุ๊บ ปั๊บอ่ะ ลงก็ขวาลง ปั๊บแล้วก็หมุนไปกลับอย่างนี้ปึ๊บอ่ะคือมันเป็นของที่แบบ20 บาทมันก็จะช้าๆหน่อยนะมันก็จะติดขัดหน่อยนิดนึงนะครับ <laughs> อ่ะมาไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับดูว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะครับขึ้น ซ้ายลงขวาขึ้นซ้ายลงขวาขึ้นซ้าย ลงขวาขึ้นซ้ายลงขวาขึ้นซ้าย ลงและ ขวาว้าวโอ้โห เฮ้ย ได้จริงครับโอ้ ว้าว ได้จริงเฉยเลยครับมันเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นน่าอัศจรรย์ใจมากไม่เคยคิดเลยว่ามันจะทำได้จริงๆครับเป็นไปได้ยังไงครับเนี่ยมองแล้วดูมันไม่ได้จะมีความเป็นไปได้แต่มันก็เป็นไปได้ครับมันทำได้เฉยเลยครับโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยครับนี่คือความสิ่งมหัศจรรย์ที่สุดในโลกทั้งชีวิตที่ผมเคยเจอมาเลยครับโย เหมือนที่บอกไปในตอนต้นนะครับมันก็แค่วนไปวนมากลับเหมือนเดิมครับทำไมคนถึงตื่นเต้นกันมากครับหรือบางทีผมเข้าไม่ถึงโลกแห่ง Tiktok ครับเขามีความตื่นเต้นกับสิ่งแบบนี้เหรอครับหรือว่าปกติการเล่นรูบิกมันมีอะไรมากกว่านั้นเหรอครับผมก็งงมันไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับแต่มียอดคนดูถึง19 ล้านน่ะจะไม่ให้ผมมาลองพิสูจน์ดูได้ยังไงอ่ะแล้วในเมื่อทำแล้วผลออกมาก็คือนี่ครับบิดรูบิกตามรูปแบบนี้นะครับออกมาก็คือทำได้จริงครับมันสามารถกลับมาเป็นรูปแบบเรียงสวยงามเหมือนเดิมได้ครับว้าว ก็แปลกๆเหมือนกันครับ Tiktok เนี่ยถ้าว่าเป็นสีที่ไม่เรียงแบบเนี้ยแล้วเราหมุนตามที่เขาบอกแล้วมันสามารถกลับเป็นเหมือนเดิมได้อันนั้นนะค่อยน่าตื่นเต้นหน่อยครับแต่นี้มันไม่เห็นมีอะไรมันปกติธรรมดามากเลยงงเหมือนกันเขาเนี่ยอะไรกันเนาะแต่ก็นั่นแหละถือว่าได้หายสงสัยนะได้รู้ว่ามันทำได้จริงๆนะครับนี่ก็มาเสริมเหมือนเดิมครับว้าว ส่วนรูบิกอันนี้ครับรอก่อนครับผมยังเล่นไม่เป็นเลยทุกวันนี้คือเนี่ยซื้อมาของแพงด้วยเล่นไม่เป็นเลยก็เดี๋ยวเราดูก่อนค่อยๆฝึกไปแล้วกันผมคิดว่ามันไม่ยากเกินนะถ้าจะฝึกนะแต่ยังไม่มีเวลาเลยเดี๋ยวมีเวลาค่อยฝึกนะผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนที่ดูผมน่าจะเล่นรูบิกเป็นนะครับมันถือเป็นความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งเลยนะเนี่ยรูบิกนะผมว่านะถ้าใครเล่นเป็นนะก็ถือว่าเก่งมากนะครับผมเล่นไม่เป็นเลย <laughs> โอเควันนี้มีเท่านี้แหละครับการพิสูจน์วิดีโอจาก Tiktok นะครับก็เป็นอีกหนึ่งวิดีโอที่เป็นความจริงนะจ๊ะไม่ใช่ความบันเทิงในหลายวิดีโอที่ผ่านมาเนาะยังไงก็เหมือนเดิมนะครับเจอวิดีโออะไรที่มันฉงนสงสัยไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าบอกมาครับเดี๋ยวผมจับมาพิสูจน์ให้ดูแบบนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมสร้างสรรค์ผลงานดีๆแบบนี้ให้เพื่อนๆดูต่อไปนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับไปแล้วครับสวัสดีครับอันนี้ต้องแก้ให้ได้รูบิก อะไรของผมเนี่ย